คิดจำได้ว่าคิด cast โฆษณาทั้งหมดสามสิบตัว ไม่ผ่านเลยสักตัวครับ ได้แค่เข้ารอบจำได้ว่าได้แค่เข้ารอบสุดท้ายได้เท่านี้แล้วก็ไม่ผ่านเลยครับแต่ว่าไป cast ซีรีส์เรื่องแรกครับเรื่องแรกเลยครับโซตัส The Series เนี่ยแหละครับผ่านก็เลยเป็นการก้าวเข้าสู่วงการเลยครับถ้าผมชนะเนี่ย โบนัสมันก็เป็นของผมนะ
ถ้าพี่อาทิตย์ได้โบนัสเนี่ย ผมก็น่าจะได้โบนัสเหมือนกัน
ตอนแรกผมสบประมาทด้วยนะจริงๆผมแบบซีรีส์วายชายรักชาย อะไรมันเราจะไปเล่นจริงหรออะไรเงี้ยคือผมอายเพื่อนด้วยผมพูดจริงๆนะผมอายเพื่อนมากแบบเพื่อนๆมึงไปเล่นซีรีส์อะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกเราเล่นซีรีส์ชายรักชายอะไรเงี้ยครับก็แบบเฮ้ยมึงจะไปเล่นจริงหรอมันจะดีกับมึงจริงๆหรอวะมึงจะดังหรอวะอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่เป็นไรหรอกคือผม cast มาสามสิบตัวแล้วอะมันไม่ผ่านเลยอะอันนี้ผ่านผมเอาที่บ้านผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้คุณแม่ผมนะเคยบอกว่า ตอนเด็กแล้วนะบอกว่าถ้าหนูจะเป็นเป็นตุ๊ดเป็นอะไรเงี้ยแปลงเพศไปเลยแต่งหญิงไปเลยคุณแม่ผมโอเคกว่า แต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นผู้ชายนะครับก็ยังไงก็คงอาจจะต้องชอบผู้หญิงนะครับแต่ผมก็มีพี่มีน้องมีพี่คนสนิทอะไรอย่างนี้ได้คือผมเป็นคนรักพี่รักน้องมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น อยู่กับใครผมก็รักเขาครับแต่ว่าผมเป็นผู้ชายครับ ผมว่าถ้าไม่มีคริสสิงห์นะครับก็จะเป็นคริสธรรมดาคริสนั่งโต๊ะคริสออฟฟิศ คริส business อาจจะเป็นคริสแบบนั้นครับผมว่าผมว่าคริสสิงห์นี่แหละทำให้ผมสามารถอยู่ในวงการครับก็ต้องขอบคุณคริสสิงห์ฮะ ผมยังผมรู้สึกว่าตัวเองยังเฉพาะกลุ่มอยู่ครับแต่ถามว่าตัวเองมีชื่อเสียงกับกลุ่มไหนผมรู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียงกับสาววาย ใช่อ่ะถ้าถามว่าตัวเองดังไหมผมว่าผมดังในวงการวายใช่ผมว่าวงการวายอ่ะน่าจะต้องรู้จักผมบ้างแหละแต่ถ้า ประชาชนทั่วไปคนทั้งประเทศยังครับ เราไม่ได้ทำแบบนี้วันอื่นเราจะทำเราจะเราจะเอาวันไหนไปทำกับเขาใช่บางทีคิดไปภูเก็ตไปต่างจังหวัดมาอย่างเงี้ยคิดอยากให้แฟนคลับอ่ะ ได้ feel เหมือนเวลารวมพลรวมพลที่กรุงเทพเหมือนกันบางทีแฟนคลับภูเก็ตมารับที่สนามบินสิบคนผมก็ให้เขาต่อแถวกันมาเลยแล้วขอ feel เหมือนคนในกรุงเทพมากอดกันคนละทีกอดกันคนละทีอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมพยายามแบบอยากให้เขาสัมผัสเหมือนคนในกรุงเทพให้มากที่สุดครับ